พวกเขาท้อแท้กับการพยายามอย่างหนักเพื่อให้ตัวเองดีขึ้น
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ ห้า กรกฎาคม พักสงบและรับการอัศจรรย์ ฮีบรูบทที่สี่ข้อเก้า ฉะนั้นจึงยังมีการหยุดพักสบาโตสำหรับประชากรของพระเจ้า
ในการรักษาชายที่เป็นอัมพาตที่สระเบธซาทา ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ห้า ข้อหนึ่งถึงสิบหก พระเยซูทรงทราบว่าชายคนนั้นนอนป่วยมา สามสิบแปด ปีแล้ว ไม่สามารถทำสิ่งใดเพื่อตนเองหรือผู้อื่นได้เลย ไม่ว่าเขาจะพยายามดิ้นรนอย่างไรก็ตาม ในกรณีของหญิงคนหนึ่งซึ่งมีผีเข้าสิง ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมลูกาบทที่สิบสาม ข้อสิบถึงสิบสาม พระเยซูทรงรู้ว่าหญิงผู้นั้นเป็นหลังโก่ง สิบแปด ปีแล้ว ด้วยสภาพเช่นนั้น เธอมีโอกาสเห็นสิ่งงดงามในชีวิตเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เธอเห็นเพียงแค่พื้นดินที่เต็มไปด้วยฝุ่น รองเท้าสกปรก และเท้าที่ฟกช้ำ สำหรับชายมือลีบที่ได้บันทึกไว้ในพระธรรมลูกาบทที่หกข้อหกถึงสิบ พระเยซูทรงรู้จากการที่พระองค์เป็นช่างไม้ว่ามือที่ใช้การไม่ได้ทำให้คนเกิดความรู้สึกไร้ค่าเพียงไร พวกเขาทั้งสามคนข้างต้นได้พยายามดิ้นรนเป็นระยะเวลานานเพื่อให้สามารถยืนหยัดด้วยตนเอง พยายามที่จะฉุดคอเสื้อของตัวเองขึ้นมา พยายามที่จะทำบางอย่างเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้น แต่ก็กลับล้มเหลวและต้องผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่า แท้ที่จริงแล้วพวกเขาท้อแท้กับการพยายามอย่างหนักเพื่อให้ตัวเองดีขึ้น จนกระทั่งพวกเขาได้พบกับพระเยซู พวกเขาอาจล้มเลิกความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของตนเองไปแล้ว ในขณะนั้นเองที่พระเยซูได้เสด็จมา และหยิบยื่นความช่วยเหลือเพื่อเปลี่ยนสถานการณ์รอบข้าง และเมื่อพวกเขาอ้าแขนรับข้อเสนอนั้น พวกเขาจึงได้รับการอัศจรรย์ที่พวกเขาเสาะแสวงหามานานแสนนาน คุณอาจกำลังพยายามต่อสู้ดิ้นรน เพื่อที่จะไปด้วยกำลังของตนเองให้ได้ หรือพยายามฉุดคอเสื้อขึ้น ออกจากปัญหาที่หนักอึ้งและทำให้คุณตกต่ำลง คุณอาจลองพยายามทำทุกสิ่งเท่าที่จะทำได้แล้ว และหวังว่าจะมีบางอย่างที่ดีเกิดขึ้น แต่คุณก็กลับต้องผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระเจ้าประสงค์ให้คุณหยุดที่จะดิ้นรนพยายาม แล้วยอมรับข้อเสนอจากพระองค์ เพื่อช่วยเหลือคุณในการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์รอบข้าง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่พวกเขาทั้งสามคนได้รับการอัศจรรย์ในวันสะบาโต ซึ่งเป็นวันที่คนยิวหยุดพักจากการงาน พระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่า ดังนั้นจึงมีวันหยุดพักสำหรับคนของพระเจ้า วันที่หยุดจากภาระและการงานทั้งปวง แล้วพักสงบในการงานที่เสร็จสิ้นแล้วของพระเยซูคริสต์ คือวันที่คุณจะได้รับการอัศจรรย์ของคุณ พระเยซูได้ทำพระราชกิจเสร็จสิ้นแล้วที่กางเขน สิ่งที่คุณต้องการได้ถูกจัดเตรียมไว้แล้ว ดังนั้นจงพักสงบแล้วรับการอัศจรรย์ของคุณ
ให้เรานั่งลง พักสงบและใคร่ครวญในพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขน และเราจะพบว่าการอัศจรรย์ ทางออกของปัญหา และการช่วยกู้ทุกอย่างเป็นของเราแล้วจริงๆ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ประทานการหยุดพักให้ลูก ขอบคุณที่ทรงช่วยลูก และลูกไม่ต้องพยายามดิ้นรนด้วยตัวเองอีกต่อไป ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน